ไป โอ้โหไอ้นี่มันบังว่ะ อันหนึ่งคุณมด ไม่ใช่ผมนี่แหละจะเอาเรียนรู้ด้วยไง เพราะว่าผม ทำไปแล้วมันไม่สวย สวัสดีครับบัง นะเดี๋ยวให้บังเขาห่อตุ้มนะครับสาธิตการห่อตุ้มอย่างมืออาชีพเลย นะครับหาอะไรนั่งยองๆไหมบัง นั่งได้อยู่นะเขายังหนุ่มยังแน่นอยู่อันดับแรกเดี๋ยวบังต้องเตรียมกระสอบปุ๋ยกว้างยาวเท่าไหร่ กระสอบอยู่ที่
แล้วแต่ขนาดตุ้ม
แล้วแต่ขนาดตุ้มแต่ว่าต้องให้ห่างจากตุ้มประมาณ1 คืบ โดยประมาณผมดูนะ1 คืบบังเขาใช้ความรู้สึกนะฮะเขาห่อจนเชียนชินแล้วเสียนแล้วเขาก็เลย นะฮะผมบอกว่าประมาณ1 คืบนะลองยกขึ้นบังลองยกขึ้นทาบใส่ต้นดิ โอเควางลง นะฮะแล้วก็พับเข้าไปเหมือนเมื่อกี้ พับเมื่อกี้เนี่ย ให้มันแต่ละด้านประมาณนี้ อย่างเงี้ยเขาจะทำแบบนี้นะครับโอเคต่อไปอันดับแรกเขาทำไงครับเอาเชือกมาผูก ตรงต้นไม้ก่อน นะฮะผูกเพื่อที่ทำเป็นบ่วงเป็นห่วง นะฮะตรงนี้สำคัญนะฮะตรงนี้สำคัญยิ่งทีเดียว เขาจะผูกเป็นบ่วงอย่างนี้ครับเพื่อที่จะผูกเป็นเงื่อนตาย นะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะถามไปด้วยนะครับผมก็อธิบายตามที่มองเห็น นะครับดูนะพับเข้าอย่างนั้นแล้วก็ลอดข้างล่างนะฮะเราจะ ข้างล่างเลย ต้นไม้ไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่าคุณมดสร้างไว้เลี้ยงไว้ดีแล้วนะครับ ถ้าตายก็ confirm ใหม่นะครับ service หลังการขายประมาณนี้ นะครับแล้วอีกด้านหนึ่ง นะฮะอีกด้านหนึ่งมาดูนะครับ คล้องเข้าไปคล้องบ่วงที่คล้องต้นไม้ไว้ครั้งแรก แต่ต้นไม้จะไม่โดนนะไม่โดนกระทำอะไรทั้งสิ้นจะไม่โดนรัดนะครับเพราะว่ามันเป็นห่วง นะครับดึงให้ตึงนะครับ นะไอ้หอยแครงหน่อยก่อนลูก แล้วมัดตรงนี้นะครับ มัดตรงนี้เสร็จแล้วก็ เรามัดมุมตรงข้ามอย่างเงี้ยเนี่ยด้านโน้นนะครับ ผมชี้เห็นนี่ด้านนี้ นะครับเราผูกทำเป็นบ่วงแล้วก็ลอดใต้มามัดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เยื้องไปด้านหน้านะครับ นะครับยึดสองด้านนะฮะด้านตรงข้ามแล้วก็ทำบ่วงไอ้ผูกบ่วงตรงนี้เพื่อที่จะดึงให้เป็นตรงกันข้ามเอากี่มุมครับบัง
ประมาณ
6
6 มุมครับ
โอเคเพราะนั้นเราจะไม่ไปตรงมุมฉากเลยแล้วจะมาเบี่ยงตรงเพื่อที่ให้ได้6มุมแล้วพับขึ้นโอเคครับแล้วพับกระสอบขึ้นมาแล้วก็พับมุมกระสอบนิดนึงเห็นไหมเนี่ยพับมุมกระสอบแบบนี้นะ โอเคแล้วก็บุยอย่างไปนะครับแล้วดูบังเขาจะพับมุมนี้นะครับเขาพับออกมาทั้งหมดก่อน มันจะ4มุมแต่มุมที่จะทำมุม6มันแหลมอย่างเงี้ยก็พับขึ้นมา โอเค ตัวนี้จะเป็นบ่วงรอบๆทีนี้บังก็จะดึงไป นะครับ ดูไปช้าๆนะครับผมก็อธิบายไปพร้อมถ้าท่านงงท่านรำคาญท่านปิดเสียงผมก็แล้วกัน นี่ให้มันได้มุม เชือกไปตรงนี้อีกนะฮะดึงลงไปครับแล้วก็ ลอดเข้าไปข้างล่าง แล้วไปตรงข้ามเข้าที่มุมอีกมุมหนึ่ง ไอ้มุมนี้จะมาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วถ้าเชือกไม่พอก็ต่อครับ นะครับ โอเค เห็นไหมฮะตรงนี้เชือกมันจะไม่โดนต้นไม้เลย นะครับแล้วต่อเชือกครับ นะเชือกพยายามใช้เชือกเส้นใหญ่จะดึงมันจะไม่เจ็บมือ แต่เชือกฟางถ้าไปฉีกกลางมันจะเจ็บมือ นะเวลาห่อตุ้มส่งไปให้ทุกท่านนะครับก็จะห่อในลักษณะนี้ นะครับ แล้วลอดใต้ครับ สั้นไป ต้องต่อไหมเปล่าบาง นะบางก็ต่อใหม่นะครับ นะ เชือกไม่พอต่อใหม่ก่อน นะครับ ทีนี้ให้เผื่อให้เหลือนิดหนึ่งนะครับ เหลือก็ต่อใหม่ได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยต่อเป็น นะ มันจะไม่หกเลยมันจะเป็น8เส้นนะที1 2 3 4 5 6 7 8เส้นครับเพราะนั้นผ่าน8นะครับ
แล้วแต่ครับ ถ้า8 เซนจะแน่น
มันจะแน่น
แน่นหน่อยครับผม
คืออย่างนี้ครับผมจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะพอผมไปห่อแล้วมันข้อสำคัญเนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ทำอย่างไรถึงจะเกิดบ่วงอย่างเงี้ยคือเกิดขึ้นเนี่ย นะท่านย้อนไปดูคลิปแต่แรกนะ ผมถ่ายไว้อยู่ นะเกิดบ่วงอย่างนี้ขึ้นก่อนแล้วดึงไป ตรงกันข้ามหลังจากนั้นเขาจะทะแยงไปเรื่อย ถ้าถี่มากก็ตรงนี้ก็จะเป็นถี่ รอยเชือกที่รัดตุ้มนี้เขากำหนด6ก็ได้หรือ8อันนี้8มันจะถี่ นะฮะมันจะทำให้ไม้ไม่แตกส่งไปที่ไหนก็ได้ นะต้นนี้ถ้าสองอย่างนะเอาไปคว้านเลยมันจะเป็นบอนไซจิ๋ว ตอมันเก่าแก่แล้วแต่มันจะจิ๋วเล็กมากเลยจะประมาณ10 เซนเนี่ย นะครับ เท่าเพมหน้าคุณมดแหละเพมหน้าเล็กนะครับ แต่ถ้าต้องการเลี้ยงให้โตขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมได้ครับเก่าแก่ขึ้นมาก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะครับ นะโอเคตานี้จะเล่นตานี้เลย นี่ แล้วก็นี่ นะครับตามันจะมีคู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยหรือจะเอาคู่สองก็แล้วแต่นะครับคู่สองก็จะเป็นไม้เล็กนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้เป็นการสาธิตการห่อตุ้ม ของบังนะครับนะโอเคขอบคุณครับบังครับ นะครับบังอะไรไม่รู้นะยังไม่บอกชื่อเลยนะครับ โอ้โหไอ้นี่มันบังไว้ อันหนึ่งคุณมด ไม่ได้ผมนี่แหละเอาเรียนรู้ด้วยครับ เพราะว่าผม ทำไปแล้วมันไม่สวย สวัสดีครับบัง นะเดี๋ยวให้บังเขาห่อตุ้มนะครับสาธิตการห่อตุ้มอย่างมืออาชีพเลย นะครับหาอะไรนั่งยองๆไว้บัง ตอนนั่งได้อยู่นะก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่อันดับแรกเดี๋ยวบังต้องเตรียมกระสอบปุ๋ยกว้างยาวเท่าไหร่ กระสอบอยู่ที่ แล้วแต่ขนาดตุ้มแต่ว่าต้องให้ห่างจากตุ้มประมาณ1 คืบ โดยประมาณผมดูนะ1 คืบ บางเขาใช้ความรู้สึกนะฮะเขาห่อจนเชียนชินแล้วชินแล้วเสียนแล้วเขาก็เลย นะผมบอกว่าประมาณ1 คืบนะลองยกขึ้นบางลองยกขึ้นทาบใส่ต้นดิ โอเควางลง นะแล้วก็พับเข้าไปเหมือนเมื่อกี้ พับเมื่อกี้เนี่ย ให้มันแต่ละด้านประมาณนี้ อย่างเงี้ยเขาจะทำแบบนี้นะครับโอเคต่อไปอันดับแรกเขาทำไงครับเอาเชือกมาผูก ตรงต้นไม้ก่อน นะฮะผูกเพื่อที่ทำเป็นบ่วงเป็นห่วง นะฮะตรงนี้สำคัญนะฮะตรงนี้สำคัญยิ่งทีเดียว เขาจะผูกเป็นบ่วงอย่างนี้ครับเพื่อที่จะผูกเป็นเงื่อนตาย นะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะถามไปด้วยนะครับผมก็อธิบายตามที่มองเห็น นะครับดูนะพับเข้าอย่างนั้นแล้วก็ลอดข้างล่างนะฮะเราจะ ข้างล่างเลย ต้นไม้ไม่ต้องกลัวตายนะเพราะว่าคุณมดสร้างไว้เลี้ยงไว้ดีแล้วนะครับ ถ้าตายก็ confirm ใหม่นะครับ service หลังการขายประมาณนี้ นะครับแล้วอีกด้านหนึ่ง นะฮะอีกด้านหนึ่งมาดูนะครับ คล้องเข้าไปคล้องบ่วงที่คล้องต้นไม้ไว้ครั้งแรก แต่ต้นไม้จะไม่โดนนะไม่โดนกระทำอะไรทั้งสิ้นจะไม่โดนรัดนะครับเพราะว่ามันเป็นห่วง นะครับดึงให้ตึงนะครับ นะไอ้หอยแครงหน่อยก่อนลูก แล้วมัดตรงนี้นะครับ มัดตรงนี้เสร็จแล้วก็ เรามัดมุมตรงข้ามอย่างเงี้ยเนี่ยด้านโน้นนะครับ ผมชี้เห็นนี่ด้านนี้ นะครับเราผูกทำเป็นบ่วงแล้วก็ลอดใต้มามัดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เยื้องไปด้านหน้านะครับ ยึดสองด้านนะฮะด้านตรงข้ามแล้วก็ทำบ่วงไอ้ผูกบ่วงตรงนี้เพื่อที่จะดึงให้เป็นตรงกันข้ามเอากี่มุมครับบัง
ประมาณ
6
6 มุมครับ
โอเคเพราะนั้นเราจะไม่ไปตรงมุมฉากเลยแล้วจะมาเบี่ยงตรงเพื่อที่ให้ได้6มุมแล้วพับขึ้นโอเคครับแล้วพับกระสอบขึ้นมาแล้วก็พับมุมกระสอบนิดนึงเห็นไหมเนี่ยพับมุมกระสอบแบบนี้นะ โอเคแล้วก็บุยอย่างไปนะครับแล้วดูบังเขาจะพับมุมนี้นะครับเขาพับออกมาทั้งหมดก่อน มันจะ4มุมแต่มุมที่จะทำมุม6มันแหลมอย่างเงี้ยก็พับขึ้นมา โอเค ตัวนี้จะเป็นบ่วงรอบๆทีนี้บังก็จะดึงไป นะครับ ดูไปช้าๆนะครับผมก็อธิบายไปพร้อมถ้าท่านงงท่านรำคาญท่านปิดเสียงผมก็แล้วกัน นี่ให้มันได้มุม เชือกไปตรงนี้อีกนะฮะดึงลงไปครับแล้วก็ ลอดเข้าไปข้างล่าง แล้วไปตรงข้ามเข้าที่มุมอีกมุมหนึ่ง ไอ้มุมนี้จะมาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วถ้าเชือกไม่พอก็ต่อครับ นะครับ โอเค เห็นไหมฮะตรงนี้เชือกมันจะไม่โดนต้นไม้เลย นะครับแล้วต่อเชือกครับ แต่เชือกพยายามใช้เชือกเส้นใหญ่จะดึงมันจะไม่เจ็บมือ แต่เชือกฟางถ้าไปฉีกกลางมันจะเจ็บมือ นะเวลาห่อตุ้มส่งไปให้ทุกท่านนะครับก็จะห่อในลักษณะนี้ นะครับ แล้วลอดใต้ครับ สั้นไป ต้องต่อไหมเปล่าบาง นะบางก็ต่อใหม่นะครับ นะ เชือกไม่พอต่อใหม่ก่อน นะครับ ทีนี้ให้เผื่อให้เหลือนิดหนึ่งนะครับ เหลือก็ต่อใหม่ได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยต่อเป็น นะ มันจะไม่6เลยมันจะเป็น8เส้นนะที1 2 3 4 5 6 7 8เส้นครับเพราะนั้นผ่าน8นะครับ
แล้วแต่ครับ ถ้า80มันจะแน่น
มันจะแน่น
หน่อยครับผม
คืออย่างนี้ครับผมจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะพอผมไปห่อแล้วมันข้อสำคัญเนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ทำอย่างไรถึงจะเกิดบ่วงอย่างเงี้ยคือเกิดขึ้นเนี่ย นะท่านย้อนไปดูคลิปแต่แรกนะ ผมถ่ายไว้อยู่ นะเกิดบ่วงอย่างนี้ขึ้นก่อนแล้วดึงไป ตรงกันข้ามหลังจากนั้นเขาจะทะแยงไปเรื่อย ถ้าถี่มากก็ตรงนี้ก็จะเป็นถี่ รอยเชือกที่รัดตุ้มนี้เขากำหนด6ก็ได้หรือ8อันนี้8มันจะถี่ นะฮะมันจะทำให้ไม้ไม่แตกส่งไปที่ไหนก็ได้ นะต้นนี้ถ้าสองอย่างนะเอาไปคว้านเลยมันจะเป็นบอนไซจิ๋ว ตอมันเก่าแก่แล้วแต่มันจะจิ๋วเล็กมากเลยจะประมาณ10 เซนเนี่ย นะครับ เท่าเพมหน้าคุณมดแหละเพมหน้าเล็กนะครับ แต่ถ้าต้องการเลี้ยงให้โตขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมได้ครับเก่าแก่ขึ้นมาก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะครับ นะโอเคตานี้จะเล่นตานี้เลย นี่ แล้วก็นี่ นะครับตามันจะมีคู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยหรือจะเอาคู่สองก็แล้วแต่นะครับคู่สองก็จะเป็นไม้เล็กนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้เป็นการสาธิตการห่อตุ้ม ของบังนะครับนะโอเคขอบคุณครับบังครับ นะครับบังอะไรไม่รู้นะยังไม่ได้บอกชื่อเลยนะครับ